โอเค ก็กราบสวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DOT TOUCH Channel ในเกม Pokemon dark rising นะ เราก็จะต่อกันจาก part ก่อนเลย เราต้องมาทางนี้นะ เอ้ย นี่มันกระเป๋าเหมือนตอนได้โปเกมอนเริ่มต้นภาค Emerald เลยนะ กระเป๋าของฟอเรน่านะ ทำไมถึงมาตกอยู่ตรงนี้กันเนี่ย อ่า คลอดพลัส โอเค ฝนตกแล้ว พอเดินมาตรงนี้ ภาคนี้นี่ค่อนข้างจะสู้ยากแล้วก็เป็นการต่อสู้แบบแทบทั้งทางเลยนะ ไม่ค่อยมีเนื้อเรื่องสำคัญอะไรเท่าไหร่ ผมพยายามจะเร่งให้จบนะภาคนี้ ถ้ามีเวลาก็จะทำรัวๆเลย เพราะว่าภาคนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยมีคนติดตามแล้วนะ มันก็เป็นภาคที่เก่าแล้วด้วย แต่ว่าตอนนั้นผมเปิดโหวตแล้วก็มีคนโหวตภาคนี้กันเยอะนะ ก็เลยนำมาทำ ก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่หรอก แต่สำหรับในช่องผมมันก็คือเยอะแล้ว ก็เลยนำมาทำนะ แต่ผมคงเลิกเปิดโหวตไปอีกสักพักนึงเลยนะทุกคน เดี๋ยวผมทำภาคที่ผมอยากทำบ้างดีกว่านะ เพราะก็มีประมาณ สามสี่ ภาคแล้วที่ทำตามการเปิดโหวตนะ ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่า นี่ขนาดม่อนป่านะ ม่อนป่าเลเวลเจ็ดสิบเลย ค่อนข้างสูงนะ ตรงนี้ถ้าเราไปคุยน่าจะเป็นการต่อสู้นะ พยายามหลบให้เยอะที่สุด มา Battle Start ฮัตซัม แปดสิบเอ็ด เจอท่าประเภทไฟไป เป็นเหล็กกับแมลงนะ ตัวนี้ต้องเจอท่า Aura Sphere ไม่ร่วง Overhead ยังแรง <laughs> แรงมาก เอาท่านี้ไปเลย ท่านี้จะออกเร็วมากนะ โอเค เดี๋ยวเราสลับโปเกมอน เอาเป็นตัวบันดิลาแล้วกัน ของเราเลเวลร้อยทุกตัวแล้วนะ ตอนนี้ เอ้ย เจออีกแล้ว โปเกมอนตำนาน อันนี้ไม่รู้จับได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวลองเข้าไปนิดนึง เข้าไปดู ลองเข้าไปดูนะ เอ้ย ถ้ามันเข้ามาโซนแบบเนี้ย แสดงว่าเราจับได้นะ ตอนนี้ชื่ออะไรเนี่ย ทันโดรัสเหรอ มันจะมีฟอร์มปกติ อืม เขาเรียกว่าฟอร์มอะไร ไม่ใช่ปกติดิ มันจะเรียกว่าเป็นฟอร์มอวตารกับฟอร์มสัตว์ป่านะทุกคน อันนี้เราน่าจะจับได้นะ แต่ว่าผมค่อนข้างมีพวกโปเกบอลน้อยนะ ก็จะ ก็จะน่าจะยังจับไม่ได้ ต้องไปซื้อมาเพิ่มนะ อันนี้เดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวผมค่อยมาจับที่หลังแล้วกัน โอเคทุกคน ก็จับได้นะตรงนี้ แต่ผมจะขอกักไว้ก่อน มีตัวเขียวด้วย ตัวเขียวก็น่าจะจับได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวขอรูปเลย ไว้ไปทำปกคลิป นี่เป็นไง ฝั่งซ้าย ฝั่งขวา รู้สึกว่าเราจะจับได้ตัวส้มมาแล้วนะ ใน part ก่อนๆเลย ก็ครบสามตัวละ มันจะมีสามสีละ ฟ้าส้ม ฟ้าส้มเขียว แต่ว่าโปเกบอลเราค่อนข้างน้อยนะ ก็เลยยังไม่จับ จับไปก็ไม่น่าจะได้ นอกจากจะมี Master Ball คัด <laughs> เรามีอยู่นะท่าคัด แต่ว่าผมยังไม่ได้เรียนให้โปเกมอนอะ ต้นไม้สีฟ้าภาคนี้ ดีเพลหมดแล้วเมื่อกี้ มีการแจ้งเตือนมาจากอวกาศ ไป เดินยาวๆ ไม่เอาของเขิงอะไรหรอก นี่อันนี้เก็บสักหน่อย แม็กอีเทอร์ ไม่ต้องมีคัดเราก็เล่นได้นะเนี่ยภาคเนี่ย เฮ้ย นี่มันฟอเรนนาปะเอ้ยไม่ใช่ อ้าวใช่นี่ ฟอเรนนา โอเค คนที่ทำกระเป๋าตกไว้นะ ตัวนี้จะเป็นไฟผี Stone Edge ไปเลย โอ้โห ทีเดียวล่วง เลเวลเก้าสิบแล้ว ได้ อิทปะป่าแบรี่ แหมพากลับมานี่ อ๋อ ภาคนี้ฟอเรนนาคือเด็กที่เราต้องไปตามหาเหรอ อืม ปกติฟากไฟเลสนี่เราต้องไปตามหาเด็กมาส่งให้คนในบ้านนี้นะ คุณพ่อขอตามหา เด็กจะหลงทางในป่า แล้วไปไงต่อ เข้าในนี้เหรอ เออ ตรงนี้เราต้องไปทางไหนเนี่ย อืม ไปทางไหนต่อ อ่า นี่เราได้ ได้อะไรอะ <laughs> Dark Evolution หินเหรอ ได้อะไรมามั่ง อืม เออ อยู่ไหนวะ นี่ไม่ให้อะไร พี ซี ที่นี่ใช้ได้ไหม โอเค ใช้ได้ เดี๋ยวเอาตัวนี้ออก เราจะเปลี่ยนโปเกมอนประเภทน้ำละ เราจับตำนานมานี่ ซุยคุณนะ เอ้ย ซุยคุย โอเค เดี๋ยวเราใช้เป็นตัวนี้ เดี๋ยวทำการอัพเลเวลด้วย ให้เป็นร้อยไปเลย อืม rare candy เจ็ดสิบ โอ้โห จะให้เป็นร้อยน่าจะนานนะทุกคน เฮ้ย แต่มันติดไอเทมมา ติดไอเทมอะไรมา Master Ball ไหม อ๋อ ไม่ใช่ Master Ball น่ะ เป็นสร้อย สร้อยเพิ่มพลังโจมตีของประเภทน้ำ เดี๋ยวกิฟกลับไปนะ โอเค ไปทางไหนต่อ ทางนี้เหรอ เออ พอมาถึงตรงนี้แล้วต้องไปทางไหนอะ ทางนี้เราก็ผ่านไปแล้วอะ ตรงนี้ทำทางเหมือนไปได้เลย แล้วก็กลับมาที่เมืองนี้เหรอ เฮ้ย กระเป๋า อืม เมืองนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ จากที่สังเกตดู ถ้ำตรงนี้ก็ไม่ใช่นะ เราลองเข้าไปใน part ก่อนละ น่าจะไม่ใช่ทางนี้ เดินกลับ เอพรอม ร่างสองมีสองหางนะ ไปไหนต่อเนี่ยทุกคน เฮ้ยทุกคนหรือว่า อืม ถ้ามันเป็นตามภาค ตามภาคไฟเลสนะ มันต้องกลับไปเมืองแรก เวลาเราทำภารกิจเด็กเสร็จแล้วนะ เราต้องกลับไปส่งภารกิจ ใช่ไหม ลองดูนะ เฮ้ย น่าจะใช่ เนี่ย ฟอเรน่ามานี่แล้วนะ อ่า นี่ไง พูดถึง เอ่อ ภารกิจที่เราทำเสร็จละ เดี๋ยวทีนี้มันก็จะพาเราไปส่งเมืองก่อนหน้านี้ใช่ไหม ก่อนที่จะพาเรามานี่ ถ้าเป็นแบบภาคไฟเลสเลยมันต้องเป็นประมาณนี้นะ นี่ไง น่าจะใช่ นี่ขึ้นเรือยอชต์มาแล้ว กลับมาแล้ว อ่า อะไรเนี่ย ให้เรากำจัด เออ จัดการพวกแก๊งดารุกิสนะ แล้วถ้าเรากลับ เออ ถ้าเราอยากจะกลับไปเมือง เอช คิว อ่า ก็ให้ส่งข้อความไป โชคดี โอเค กลับมาเมืองนี้แล้ว นี่ไง คนที่พาเราไป มันวาร์ปกันมาไวมากเลยนะ วาร์ปไปวาร์ปมาไวมาก ตามไม่ทันละ ครั้งก่อนเรายังสู้ยิมเมืองนี้ไม่ได้นะทุกคน เดี๋ยวเราลองไปคุยกับมันดู เอ้ยทุกคนเราก็ยังสู้ไม่ได้อะ ทำไมอะ ก็อดซิกโปเกมอนคืออะไรวะ เรายังสู้ไม่ได้เหมือนเดิมอะ ทำไมอะ ทำไมเรายังสู้ไม่ได้ สงสัยว่ะ เอ้ยทุกคนผมนึกออกแล้ว ผมจำได้แล้ว เราเคยมาเมืองนี้นะครั้งหนึ่ง ตอนที่ผมบอกว่าเราไม่ต้องไปทำเนื้อเรื่องเสริมหรอกนะ ตอนนั้นอะ มันต้องเป็นที่นี่ โปเกมอนแมนชั่น เอ้ย ใช่ไหม แมนชั่นโปเกมอน นี่ไง ที่นี่แหละ โปเกมอนผีนะ เรายังไม่ได้มาทำเลย ลองขึ้นไปดู โอเค มา เรามาจัดการตรงนี้กันก่อนละกันทุกคน เราเคยมาแล้วนะตรงเนี้ย แต่ว่าเราออกไปก่อน เรายังสู้เจ้านี่ไม่ชนะด้วย เพราะเลเวลมันสูงนะ พอเราแพ้เราก็เลยเลือกที่จะไปทางอื่นนะ ตอนนั้น โอเค จำได้แล้ว โอ้โห ตีโคตรแรงครับทุกคน นี่เอาตำนานมาชู่ ลองดู ลองดู ไอบรีม แล้วก็ Aura Sphere โอเค ติด critical ไปหนึ่งตัว เฮ้ย ฝั่งนู้นก็ใช้ตำนานว่ะ ตำนานปะทะตำนาน โอ้โห ทีเดียวร่วง nerf หน่อย nerf พลังโจมตีหน่อย อือหือ เลเวลเรายังน้อยไปจริงๆด้วย ไม่ไม่ Thunderbolt แล้วก็โค้งเคว้งไปเลย โอเค ล่วงไปอีกตัวแล้ว ทำไมโปเกมอนมันดูตัวใหญ่กว่าโปเกมอนเราทุกคน มันใช้ยาเพิ่มพลังปะเนี่ย เราจะลุมตัวมีปีกกันนะ เพราะว่ามันมี skill ลดพลังโจมตีโปเกมอนเรา ใช้ท่า Psychic โอ้โห แรงมาก โอเค ล่วงไปตัวนึงละ โคตรเก่งอ่ะ <laughs> เอาไงดีวะเนี่ย โอ้โห มันแข็งแกร่งมากเลยนะเนี่ยทุกคน อืม เอาบันติรัสขึ้นมาก่อน เราก็ต้องเอาลงมาก่อนอ่ะ เอา นี่ลงมาสิ เออ ต้องกดอย่างนี้ อือหือ เอช พี จะหมดสองตัวเลยอ่ะ เดี๋ยวเราเอาตัวแรกฟื้น เอช พี ให้บันติรัสนะ ผมว่าผมซื้อมาแล้วนี่ไอเทม อ้าว ยาเราก็ยังไม่ได้ซื้อทุกคน เออ ผมจำได้แล้ว เมืองก่อนมันไม่มียาขาย ฟูรีไปเลยแล้วกัน แล้วก็ใช้บันติรัสท่า Stone Edge ไป ไม่น่าไหวว่ะทุกคน ดูจากลางละ ทรงละ เสียฟูรีฟรีเลย โอ้โห เสียตั้งแปดพัน เก่งอ่ะ นี่ขนาดโปเกมอนเรา full team ร้อยนะทุกคน full team เวลร้อยอ่ะ ยังไม่ไหวเลย อืม เอาตัวนี้ไปเก็บก่อนแล้วกัน ค่อยมีเวลาค่อยไปอัพให้มันถึงเลเวลไอ้นี่นะ ถึงเลเวลร้อยนะ เดี๋ยวตอนนี้เราปาร์ตี้เลเวลร้อยก่อน ร้านค้า โคตรเก่งอ่ะ เจ้ากีนมันเก่งมาก แข็งแกร่งเกินไปละ ไม่มีอีกแล้ว ทำไมเมือง เอ้ย นี่มี Max Potion นี่ โอ้โห เราไม่ได้เข้าร้านค้ามานานขนาดไหนอะ เราซื้อของแพงได้ตั้งสี่สิบห้าสิบอันเลยนะ ลองดูอีกทีนะทุกคน จะไหวปะเนี่ย นี่ขนาดเราปาร์ตี้เลเวลร้อยเต็มๆแล้วนะ เอาเป็นสองตัวนี้ตัวแรกดีกว่า มา สู้กันเจ้าเจ้ากีน นายจะแข็งแกร่งเกินไปละ เจ้ากินที่หน้าตาเหมือนเบนเนอร์เนี่ย เอาท่านี้ไปก่อนเลย แล้วก็ ท่าอะไรดีอะ ท่าไฟแล้วกัน เราจะจัดการให้นกร่วงไปก่อน โอ้โห มันใช้ท่าไอ้นี่อะ เปลี่ยนเป็นตุ๊กตาอีก อ้าว เปลี่ยนเป็นลิซาดอนลงมาสวยเลย โดนเราตีไปนะ โอเค เจ็บว่ะ อุ้ย อย่าล่วง อย่าล่วงลูก โปเกมอนเรายังไม่ล่วง โจมตีไปต่อเนื่อง เอาอีกตัวหนึ่งฮิวให้ โดย Max Potion ไปเลย โอ้โห ขนาด เอช พี เต็มอ่ะ ปกติเครื่องเคว้งทำ damage ใส่โปเกมอนเราจะไม่ค่อยหนักนะ โปเกมอนไอ้บันติลาสอะมันจะโดนไม่ค่อยหนักนะ เดี๋ยวเอาตัวนี้ชุบแล้วกัน อืมฮึฮึฮึ ดนตรีตื่นเต้นมากการต่อสู้อันเล่าร้อน ชุบไปก่อนเลย แต่รอบนี้ผมว่าเราค่อนข้างเปิดสวยนะ ถ้าไฟไป มันจะได้โจมตีไอ้ตัวข้างล่าง <laughs> สังเวยนะ เอาไอ้นี่เลย เอาให้เต็มหลอด ไม่ตีหรอ นี่ เอช พี เต็มหลอดละ โดนแอเรียกันไป เจ็บเจ็บ แล้วก็ ฮิวให้ตัวเองดีกว่า ยื้อชีวิตมันไว้ก่อน เราจะยังไม่ยัง เราจะยังไม่ให้มันล่วง โอเค critical hit ล่วงไปแล้ว ตำนานมันลงมาแล้วนะ ไม่ฮิวแล้ว ลอง ลองตีสวนดู โอ้โห ล่วงเลยเหรอ แค่ลองเนี่ย แค่จะลองตีสวนเนี่ยล่วงเลยใช่ไหม โอเค ล่วงไปแล้ว โอ้โห เนี่ย ต่อยทีเดียวล่วง โปเกมอนตำนานตัวเนี้ย แม่งโคตรเก่งเลย โคบิลอนเลยเนี่ย แต่ว่ามันเหลือตัวเดียวละ Aura Sphere แล้วก็ เอาเลดลุม โอ้โห ดีนะเรายังไม่ล่วง ไม่เป็นไร โปเกมอนเรายังเหลืออีกเยอะ นี่โจมตีท่าที่ไวเลย รวดเร็ว ยังไม่ล่วงว่ะ เราน่าจะชนะแล้ว โอเค เรียบร้อยทุกคน จัดการได้แล้ว เป็นไงล่ะ ชนะแล้วนะ โห ค่อนข้างตึงนะ เจอกับเจ้ากรีนล่อมเนี่ย มันแข็งแกร่งขึ้นตลอดทุกครั้งที่เจอเลยนะ ต้องไปโปเกมอนเซ็นเตอร์ก่อนเลยตอนนี้ อ่าโปเกมอนเซ็นเตอร์อยู่ตรงนี้ว่ะ คุณจอย thank you ไป เราต้องไปลุยโปเกมอนแมนชั่นกันต่อ ที่ที่มีสุสานโปเกมอนฝังอยู่ พวกโปเกมอนที่ตายไปแล้ววนเวียนอยู่ที่นี่ ลุย คงไม่มีใครเก่งกว่าเจ้ากรีนแล้วมั้งในเนี้ย บนนี้จะมีแก๊งล็อกเก็ตยึดอยู่นะสามคน มาสู้กัน ตัวเดียวเองเหรอ พวกนี้นี่เขาจะเป็นแบบเชิงเชิงแบบ เอ่อ ผู้ทรงศีลนะ ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรเหมือนกัน เฮ้ย อย่าตาย เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อย เราตี skill ออกไปก่อนแล้วอะเราเพิ่งจะเห็นว่ามันจะใช้ท่านั้นนะ มันเป็นท่าแบบสะท้อน damage อะ ถ้าเราตีมันเราก็จะตายด้วยนะ ถ้าตีมันตายอะ ล่วงไปเลยบันติลาสเรา เสียเหลี่ยมเลย โอเค ขึ้นไป อืม เจออีกแล้ว เดี๋ยวเราฉีดแม็กสักหน่อย แม็กรีเพลอยู่ไหน โอเค เดี๋ยวเราต้องไปเหยียบวง area นะ เพื่อที่จะทำการ heal ให้กับโปเกมอนในปาร์ตี้ เนี่ย ถ้ามันใช้ท่าเนี้ย ถ้าเราตีมันตายเราจะล่วงด้วยนะโปเกมอน เป็นไง <laughs> รู้อยู่แล้วแต่เราก็ตีมันตายนะ งงตัวเองเหมือนกัน โอเค heal เรียบร้อย heal ให้ทั้งปาร์ตี้เลย ได้ผ้ายันมาเมื่อกี้ อีกตัว สู้กับอีกคนนะ โอเค เรียบร้อย ฮิวก่อน โอเค ไป มา ใครจะไฟก็มาสามตัว กดโปเกมอนผี เอ้ย ใช้ไม่ได้ พวกโปเกมอนผีเราห้ามใช้ท่ากายภาพ ล่วงไป นี่ท่านี้รัวๆไปเลยนะ โอเค เฮ้ย แล็กวอซ่าป่ะนะทุกคน อุ้ยมันเงาแล็กวอซ่าแล้วน่ะ สองตัว เป็นการต่อสู้แบบ double battle โอเค อ้าว แต่บันติรัสเราไม่ได้เป็นคนตีล่วงนะ ตัวอื่นตีล่วง แต่บันติรัสเราต้องล่วงด้วย เพราะโดนเอฟเฟกต์ของท่าสะท้อน damage นะ จบเลยบันติรัสบอก ฉันไม่ได้เป็นคนทำร้ายแท้ๆ ลงไปฮิวก่อน โอ้ย ไป ไปทุกคนลุยกันต่อ เราใกล้ถึงชั้นบนแล้วนะ มาสู้อีกแล้ว โอ้ย โดน Hypnosis หลับไปแล้ว จะรันอะไรของผมเนี่ย เราต้องต่อสู้สิ เออว่ะ ลืม หลับ เราก็พูดอยู่แท้ๆว่าหลับนะ ยังจะกดตีอีก งงตัวเองเหมือนกัน นี่ บาเซนคลิกไป ตีไปอีกทีนะ คิดที่เข้าฮิต ท่าเดิมเลย ใช้ไม่ได้ Flash Cannon Flash Cannon Overhead มา โอ้โห ยังแรงอ่ะ ตัวนี้แล้วกัน ไฟไปเลย โอเค เรียบร้อย ตัวสุดท้ายแล้ว เอาเลดใส่ น่าจะล่วงจากเอฟเฟกต์สนามนะ เรียบร้อย ไป ไปกันต่อ นี่มันเงาอะไรกันครับเนี่ย นี่มันเงาอะไรกันนะ เหมือนแล็กวอซ่าเลย เฮ้ย ทุกคนเป็นเงาแล็กวอซ่าเลเวลเก้าสิบ แต่ประเด็นคือเราแบบ เรามีพวกเกตบอลอะไรแบบนี้มาไม่พร้อมอ่ะ ไม่พร้อมอ่ะ บอกเลยว่าไม่พร้อม เราไม่ได้ซื้อติดมาเลยนะทุกคน โอ้ เสียดายอ่ะ มีมาไม่พร้อมจริง โอ้ คิดว่าได้ ต้องไปซื้ออุลตร้าบอลอะไรมาให้มันเยอะกว่านี้นะ ตอนแรกคิดว่าเป็นเงาหลอกนะ เพราะว่าปกติตรงนี้มันจะเป็นเจ้ากาลากาละนะ เป็นคุณแม่นะ โอ้ อันนี้เป็นแล็กวอซ่าเลยวะ แล็กวอซ่า นายมาทำอะไรที่นี่ นายต้องอยู่บนภูเขาไม่ใช่หรอ โอ้ย จะจับได้ไหมเนี่ย โอ้ย จับไม่ได้หมดแล้ว โอเคทุกคนนี่ผมตัดภาพมาเลยนะ ผมลงไปซื้อ ไปซื้ออุลตร้าบอลมาแล้ว ซื้อมาค่อนข้างจะเยอะเลย นี่ทุกคนดู หนึ่งร้อยหนึ่งลูก ถ้าไม่ได้ให้มันรู้ไปนะ มา แล้วกอซ่าเหรอ ตำนานใช่ไหม เดี๋ยวเราจะจับตำนานในวันนี้แหละ เลเวลเก้าสิบ น่าเอามาใช้มาก ไม่ต้องตีหรอก จับเลย กลัวตีแล้วมันร่วง เฮ้ย แต่มันเลเวลเก้าสิบ ไม่น่าจะร่วงง่ายๆ เรียบร้อย เรียบร้อยไปเลยนะทุกคน เลเวลเก้าสิบ <laughs> โดนทีเดียวร่วง โอ้โห เป็นถึงตำนานเลเวลเก้าสิบ โดนท่าเดียวร่วงเนี่ยนะ มันไม่ค่อยสมเหตุสมผลเลยนะ แหม ตำนานนะ ไม่ใช่โปเกมอนข้างทางป่าแรก แต่มาโดนทีเดียวร่วง แต่ว่าเป็นไปแล้วนะ โยนไปจนกว่าจะได้นะ ใช้อุลตร้าแมนโยน <laughs> โยนไปรัวๆ เรามีตั้งร้อยกว่าลูก อุลตร้าบอล เป็นบอลที่จับได้ง่ายที่สุด แต่สู้มาสเตอร์บอลไม่ได้ โอ้ย แตกแบบไม่กระดิกสองทีให้เราเลยนะ ไม่มีหนึ่งสองเลยทุกคน เออล่วงไป ตัวแรกของเรา มา แต่ว่าแลกวอซ่ามันไม่ได้ เออมันไม่ได้โดนผลของทะเลทรายด้วยนะ เราจะโดนนะ เหมือนกับโปเกมอนตัวไหนถ้ามันไม่บินนะมันจะโดน แต่ตัวนี้ของเราก็บินนะ เราก็จะไม่โดน โดน Intimidate Speed นะ ท่านี้จะมี พี พี อยู่ที่ห้า Dragon Pulse โอ้โห ติดคีนะทุกคน ซูเปอร์คีเลยเมื่อกี้เราล่วงไปเลยนะ วิกตินี่ ช่วยหน่อย อุลตร้าบอล Hyper Beam โอ้โห เอช พี เหลือหลอดเหลืองเลย ความแรงแรงทุกท่าเลยนะเนี่ยแล้ววอซ่าตี ไม่ได้ละ ถ้าจับได้นี่ต้องเอามา อืม ต้องมาใส่ในปาร์ตี้แล้วนะ ตัวนี้ ทีที่เข้าฮิตด้วย ร่วมไปละ เจอกับสไปเดอร์แมนแล้วหน่อย อุ้ย สองทีเกือบแล้ว เกือบมีทีที่สาม โอ้โห จับยากแท้ ดูดิ ดูมันตีเลเวลร้อยแล้วสิ ทุกคน ถ้ามันตีแรงทุกท่าเลยนะ มันเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็เพิ่ม speed นะ อือหือ แตกรัวๆ Hyper Beam ไม่เหลือนะ สองทีร่วง เอา โอ้ย กดผิด มา ลูคาดิโอ คิวของเจ้าแล้ว Flash Cannon รอบนี้ผมจะลองโจมตีให้มันแบบ ให้มัน เอช พี น้อยๆนะทุกคน เพราะรู้สึกว่าเราจับยากนะ ลองดู หลอดเหลืองละ ไป ลูกแรกแตกอย่างรวดเร็ว แต่มันตีเราไม่ค่อยแรงนะ จับได้แล้วทุกคน โอ้ ได้แล้วนะแลโกซ่า เอา แต่ว่ามันก็ยังไม่หายไปอ่ะทุกคน ดูดิ กดมาก็เจอเหมือนเดิมนะ ผมขอรันแล้วกันนะ พอเราจับมันได้ละ อย่างนี้ใครอยากได้สักสิบตัวก็จับได้นะ ถ้ามีเวลา เสียเปลืองสัก อืม เปลืองโปเกบอลเยอะนะ แล้วก็เสียเวลาเยอะด้วยกว่าจะจับได้ แต่ผมเอาตัวเดียวก็พอ ตรงจุดนี้ ภาคนี้มีตำนานให้จับโชค แต่น่าจะเสียเวลาเยอะอะทุกคน มันไม่มี Master Ball ขายอะ แต่โปเกมอนภาคส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีนะ Master Ball อ่า นี่เจอใครอ่ะ อุ้ย ข้างหลังเป็นกีราตีน่านะทุกคน กีราตีน่านี่เป็นโปเกมอนในตำนานเลย ข้ามมิติปะเนี่ย นะ เออ เขาบอกว่า เออ ไอตัวเนี้ย เขาบอกว่าอะไรวะ อ่านไม่ทันอะ รู้แค่ว่ามันบอกว่าตัวเนี้ยคือกีราติน่านะ ปีศาจ โปเกมอนปีศาจกีราติน่า อะไรประมาณนี้ ปกติเราขึ้นมาข้างบนเราจะเจอพวกแก๊งล็อกเก็ตสิ แก๊งล็อกเก็ตแล้วก็คุณปู่ฟูจิ ถูกจับตัว แต่นี่ไม่ใช่อ่ะ นี่ขึ้นมาเจอตำนาน โอ้โห ตั้งแต่เข้ามานี้ เราเจอตำนานเยอะเหมือนกันนะ แล้วก็ซ่า อืม พูดถึงพันเนี้ยเจอเยอะมากเลย ตำนาน โอ้ เอช พี น้อยละ ล่วง เรียบร้อย <laughs> บ้า ใครจะให้ล่วง ลองอ่านใหม่นะทุกคน อืม คนนี้น่าจะเป็น gym leader ขอร้องให้เราช่วยจัดการกับ เอ่อ โปเกมอนปีศาจตัวนี้นะ มีชื่อว่ากิราติน่า ก็คงให้ขับไล่มันแหละ ประมาณนั้นนะ แล้วเขาถึงจะกลับไปที่ยิม มั่ว มั่วด้วย ถูกนิดนึง ถูกแค่คำว่ากิราติน่านี่แหละ ลองจับดูนะทุกคน แต่อันนี้ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันอะ กิราติน่ามันก็บินอยู่นี่ว่ะ แต่ว่ามันโดนผลของทะเลทรายนะ หรือว่าไม่โดนเฉพาะไอ้นี่ปะ โปเกมอนมังกรเหรอ เออ ช่างมัน ตอนนี้เรามัน nerf พลังโจมตีมาแล้วนะ โอเค ไป จับรัวๆ ไม่รู้จะจับได้หรือเปล่านะทุกคน เพราะว่า เออ โปเกมอนไม่ค่อยจะสำคัญเท่าไหร่อ่ะ ถ้ามาเจอสถานการณ์แบบนี้นะ เพราะว่า เอช พี ของกิราติน่าจะลดทุก turn นะทุกคน ดูดิ มันจะลดตลอดนะ ถ้าสมมติมันโดนท่าเนี้ย เอ้ย มันโดน effect area ทะเลทรายอ่ะ มันก็จะลดไปเรื่อยๆ น่าจะมี Master Ball นะ เสียดายเราเอาไปจับโปเกมอนตำนานตัวอื่นไปละ ไม่คิดว่าจะเจอถี่ขนาดนี้นะ ตีแรงนะ ตีค่อนข้างแรง หรือเราจะไม่จับมันดี โอ้โห ตีขนาดนี้ พี่ท่าน มันจะแรงเกินไปละ ลูคาดิโอ จับให้ได้ โดนดราก้อนคอมั้ง โยนไปเรื่อยๆ ดราก้อนคออีกแล้ว โยนไป แตกอย่างรวดเร็ว ไม่มีกระดิก จับไปเรื่อยๆ จับยากจริงนะ โห เอช พี ศูนย์ละ ลูคาดิโอ ตัวสุดท้ายละ เอช พี มันก็จะหมดแล้วนะ ของกิราติน่า โดนทะเลทราย น่าจะได้อีกทีหนึ่งอะ ถ้าลูกนี้ไม่ได้มันน่าจะหมดละ อ๋อ แต่เราตายก่อนอะ ตีตายเลยทุกคน แต่เมื่อกี้อีกทีหนึ่งมันก็จะตายแล้วนะ หมายถึงเราไม่ต้องตีมันนะ มันโดนทะเลทราย อันนี้ผมขอไม่จับแล้วกันทุกคน เพราะว่ามันจะเสียเวลานะ คลิปนี้นี่ก็จะสามสิบนาทีละ เพื่อความไม่เสียเวลา แล้วตำนานมันเยอะอะภาคเนี้ย จับทุกตัวคงไม่ไหวนะ โอเค ออกมาข้างนอกแล้ว เมื่อกี้เห็นมันบอกว่ามันจะไปรอที่ยิม อ่า เข้าได้แล้วทุกคน ตอนแรกยิมยังเข้าไม่ได้นะ เราต้องเข้าไปเคลียร์ในนั้นก่อน ไปไล่โปเกมอนในตำนาน โอเคครับทุกคน part นี้ผม DOT พัทก็จะขอตัวลาไปก่อน ไว้เราเจอกันใหม่ใน part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ